ชาวจังหวัดนราธิวาสต้องการสะท้อนให้เห็นก็คือ เราสำนึกในพระมหาสิ่งหนึ่งที่จะเชื่อมโยงร้อยเรียงเราด้วยกัน สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดนราธิวาส ลองกองซีไม่ว่าจากความร้อนนะครับ แต่ก็มั่นใจได้ว่า ลองกองของเราการแสดงอัตลักษณ์วิถีถิ่น ภายใต้กองงานให้สะท้อนออกมา สองปีที่ผ่านมา สื่อมวลชนรวมทั้งเกินกว่านี้เนี่ย นะอยากจะได้เยอะๆเพราะทุกคนเนี่ยอยากจะมาร่วมกิจกรรม เรื่องของใจคนที่จะมาร่วมงานไม่ได้มีความพร้อมในการที่จะมานะไม่ยังไม่ต้องบอกไปทั้งหมดว่าเราจะแสดงอะไรบ้าง แต่มั่นใจได้ท่านมาดูได้แค่นกเขาในประเทศ แต่จะเป็นนกเขาซึ่งมาจากต่างประเทศด้วย เดิมในเรื่องของ ก็เลยย้ายมาจัดที่สวน พระบรมรูปรัชกาลการที่เราจะทำยังไงให้พืชผลทางการเกษตรของเรามีคุณภาพ ก็อยากจะเชิญชวนครับ มีรายได้จากเรื่องของการประกอบอาชีพอันนี้ แล้วก็ยังคงที่จะ
เหมือนเหมือน action ก็พอครับ
ลงลงตัดได้ขาดเลยครับตัดได้ขาด
โอเคครับหนึ่งสองสามครับ
นะครับนี่คือลองกองซิโปรุ่นแรกของ
ลองกองมีดแรกของ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวยกยกยกอ่ายก
ใบยา
โอ้
มีหลายช่อนะคะ
นี่ ลองกองนี่ อ่า อ่านะสุ
เย่ชีวิต
โรงเรียนนาราเทศบาลใช่ไหม เทศบาล
เอ่อนั่งตัดตรงนี้
หาลูกไม่พบเลย
ไม่ต้อง อืมแต่มันไหนหัวมันกำลังลงปี
ใจเย็นๆไม่ดื้อกี่เดือนนี่เลยล้างแล้วที่พอท่านไปถึงเดียวนี่
แม่ชอบไปป่าช้านี่ ไปได้เช้ามาถึงไปแล้ว
เป็นแบบมา
เออแต่เขาโทรมาแบบมันดังแต่ไอ้ก็เขาก็ของกดตรงนั้นไป
หน้ามุน
มา
ไม่ได้ตั้งตัวเลย
แบบนี้แหละ
ปุ๊บโทรมาปั๊บก็
อำเภอไม่เคยรู้เราทำเป็นไม่พ้นเลย
อำเภอไม่เคยมา
ไม่แต่เขาไม่ชอบสื่อแบบ แบบ
เพราะเราอะผัวเนี่ยที่มาแล้วอยู่ว่าเราเนี่ยแหละเขาไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ผู้ว่านี้ไม่เท่าไหร่
โรยแล้วครับเรากินเขาเรียกได้ แกงอะไรกิ๊กแกงอะไร
นก
แกงนก
พี่ลองสะพายดูได้นะ
ไอ้แม่
ไปกับเขา